ซื้อรถมาเท่าไหร่
ซื้อมา70,000พี่
ติดเทอร์โบเข้าไปเทอร์โบเป็นของอะไรครับเนี่ย
ครับ เป็นของ3,000ปัก44พี่
เวลาดันเขาดันเนินนี่ทุกวันนี้ร้อนไหมมีความ
ไม่มี
เพื่อนๆครับมาดูนี่ สายย่อถ้าพูดถึงว่าใส่5 ตันกว่านี่ซุ้มลงมาประมาณไหนเนี่ย
อยู่ประมาณนี้พี่ อยากย่อมันต้องมาคู่กับคำว่าลำบากพี่
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมรถคอกหนึ่งคันครับ เป็นนิสสันฟรอนเทียร์ โอ้โหคันนี้ เป็นรถรุ่นเก่านิดนึงแต่ต้องบอกว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะจะให้เพื่อนๆดูครับ ยังไหวอยู่นะครับ นิสสันฟรอนเทียร์ครับ ปรับแต่งมา เยอะอยู่พอสมควรนะฮะคันนี้ครับ นี่ทรงสวยด้วยนะครับเป็นสไตล์สายย่อเหมือนกันนะฮะนี่ จะพาเพื่อนๆมาดูชุด ช่วงล่างของเขานะครับ เห็นไหมสไตล์สายย่อ รุ่นไหนก็ทำสไตล์สายย่อได้ครับนะฮะคันนี้นิสสันฟรอนเทียร์ครับจะพาเพื่อนๆมาดูทรงแหนบของเขาก่อนนี่ครับ แหนบของเขานะฮะจะเป็นแหนบชุดบนที่นั่งอยู่กับแหนบชุดล่างเลยนะครับ มีแหนบชุดบนแค่ประมาณ2แผ่น แหนบชุดล่างมีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 แผ่นนะครับจะมีแหนบ16 มิล2แผ่น นะครับซ้อนกัน ทรงนี้เจ้าของบอกว่าบรรทุกได้ 4-5 ตันก็บรรทุกได้ครับ เดี๋ยวจะพามาดูช่วงล่างของเขา นี่แหนบทรงด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ ใช้ตรงเตงสั้นครับนี่ฮะ แหนบชุดบนมี2แผ่นนะครับนะฮะแหนบชุดล่างจะมีแหนบหนาปนอยู่ด้วย สไตล์นี้รถเปล่าๆแข็งไหมเอ่ย ขับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของเขากันนะครับคันนี้ใส่กล่องโหลดมาด้วยนะครับนะฮะ มีกล่องโหลด1 นิ้วนะครับ ทำทรงสายย่อ แถมใส่กล่องโหลดด้วยนะครับนี่ มีกล่องโหลด1 นิ้ว เอาละฮะใครเป็น FC นิสสันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของเขานิดนึง นี่ฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆบึกบึนครับนะช่วงล่างบึกบึนมากๆเลย คันนี้เป็นนิสสันฟรอนเทียร์
ฟอนเทียพี่
กี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้ที่ซื้อมา
นี่ซื้อจะจริงๆใน2 ปี
ซื้อตัวรถมาเปล่าๆเลย
ครับเปล่าๆเลย
แล้วมาปรับแต่งเอา
ใช่พี่
ซื้อรถมาเท่าไหร่
ซื้อมา70,000พี่70,000 บาท
70,000 บาท
ครับ
แล้วเราต้องเอามาทำอะไรบ้างอะให้มันเป็นรถคอกได้เนี่ย
ผมก็เริ่มแรกเลยเทอร์โบไม่มีเทอร์โบยังไม่มี
เทอร์โบนี่คือเราซื้อเพิ่ม
แล้วทีนี้ ใช่พี่ชื่อเพิ่มครับ
ใส่ไปเพิ่ม
ครับ
ติดเทอร์โบเข้าไปเทอร์โบเป็นของอะไรครับเนี่ย
ครับ เป็นของ3,000ปัก44พี่
3,000 ปาก 44
ครับ
โอเค
แบบสเต็ปวัยรุ่นเลยพี่
สเต็ปวัยรุ่นแล้วต้องใส่อินเตอร์ด้วย
ครับ ครับทำอินเตอร์ด้วยครับ
ชุดสเต็ปเครื่องนี้เราทำมาจากไหนครับเนี่ย
ผมทำอยู่อู่แถวบ้านเชียงใหม่ครับ อู่มิกกี้ครับ
แรงขึ้นกว่าเดิม
เริ่มยิ่งแดงกว่าเดิมพี่
แรงกว่าเดิมอีกใช่ป่ะอ๋อ
ครับครับเพราะว่าเชียงใหม่เป็นเขาพี่
หมดประมาณเท่าไหร่ชุดข้างหน้าเครื่องเราเนี่ย
ชุดข้างหน้านี่ก็30,000กว่าๆพี่
30,000 กว่า
ครับ
เทอร์โบตัวเท่าไหร่เนี่ย
เทอร์โบนี่ผมเปลี่ยนชุดแรกตอนนั้นมันอยู่ที่15,000พร้อมเข่า header อะไรพี่ แล้วตัวอินเตอร์นี่ผมมาทำตามทีหลังครับ
พวกนี้เราก็ซื้อมาใส่แปลงเอาใหม่ได้เนาะ
ใช่พี่ ตอนแรกผมเดินตรงเลยแล้วนี้มันขึ้นเขามันร้อนพี่เลยทำอินเตอร์ด้วย
ถ้าระบบนี้แล้วเนี่ยเราใส่อินเตอร์เทอร์โบนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยเวลาดันเขาดันเนินนี่ทุกวันนี้ร้อนไหมมีความมี
ไม่มีพี่
ส่วนมากเขาบอกว่ารถเก่าเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร้อน
ใช่พี่ตอนนี้ก็เหลือแต่หม้อน้ำเลย
ไม่มีใช่ไหม เปลี่ยนอลูมิเนียม
ใช่พี่
พัดลมไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ครับแต่
step นั้นต้องมา
ครับใช่
เครื่องยนต์เราได้เพิ่มพลังแบบปรับแต่งอย่างอื่นไปไหม
ก็มีปั๊มครับเทอร์โบ แล้วก็มีหัวฉีดนิดนึง
ควันท่วมไหมคันนี้
แล้วแต่เราเลยอยากได้ยังไง
<laughs> แล้วแต่เราเลยนะ
<laughs> แล้วแต่เราเลย
รถสมัยนี้นะฮะก็ต้องมีกันบ้างเพราะว่าเขาเพิ่มพลังนะฮะหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นนะตามท้องถนนอย่าไปถ่ายรูปเขาเอาไปแจ้งขนส่งนะครับนะฮะ ที่เขาชอบถอดป้ายทะเบียนออกอ่ะเพราะว่ามีคนชอบถ่ายตูดเขาไง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูชุดช่วงล่างของเขานะฮะคันนี้เราซื้อมาเป็นแค่ตัวรถแล้วเรามาปรับแต่งชุดหน้าหมดประมาณ 30,000
30,000กว่า
แล้วคอกล่ะคอก
คอกนี่ผมซื้อมือสองมา4,000 บาทพี่
ใช้มือสองเอา
ใช้มือสองพี่
ก็ไม่แพงนะซื้อมาจากไหนเนี่ย
เป็นคอกอยู่สระแก้วครับ
สระแก้ว
ครับ
มือสองเอาก็ได้นะครับนะฮะกระบะเราดามไหม
ดามแล้วพี่
ดามมาหมดประมาณเท่าไหร่
8,000
ล่างบนเลย
ครับ8,000 บาท
โอ้ก็ไม่แพงดามมาจากไหนเอ่ย
เชียงใหม่เลยพี่อูนั่นนะเฮ้ยพวกกันนะทำให้
ที่เราต้องดามเพราะว่า กันมันแตก
มัน ใช่พี่เพราะว่ากระบะตัวนี้มันเก่าเลยไงพี่ เวลาขึ้นของแล้วเวลามันตกหลุมอะไรมัน
กลัวมันแบะกลัวมันแตกเพราะถ้าแตกแล้วเดี๋ยวมันดามมันจะลำบากใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่พี่เดี๋ยวไม่อยู่เลยครับ
นี่จะให้ดู <laughs> เพื่อนๆครับมาดูนี่ สายย่อ ชอบแบบนี้
มันชอบพี่
ค
แล้วเวลา
ือเวลาเราบรรทุกหนักจริงๆเนี่ยคันนี้เคยจัดหนักสูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่
5 ตัน 1พี่
เคยใส่มาแล้วแหนบทรงนี้เลย
ครับ ตรงนี้เลยพี่
โอ้5 ตันกว่าถ้าพูดถึงว่าใส่5 ตันกว่านี่ซุ้มลงมาประมาณไหนเนี่ย
อยู่ประมาณนี้พี่
แย่ลงมาแค่นี้เลย
ครับประมาณ
โอ้โหเอาเรื่องแฮะก็คือย่อแบบสุดๆเลย
ครับ
เคยย่อมากกว่านี้ไหมตอนที่เคยเซ็ตตอนแรก
ตอนถ้าเซตตอนแรกเป็นเพลาเดิมคือประมาณนี้เลยพี่ ลงเข้าไปอยู่ข้างในเลยเพราะว่า
ล้อมันไม่ทาง
ใช่พี่เป็น6 ครึ่งอันนี้มันเป็น7แล้ว
อ๋อ เมื่อก่อนซื้อมาใช้เพลาเดิม
ใช่พี่
มันทนไม่ไหว
ใช่ครับใช้จนขาดครับ
ขาดเลยเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไงไหม
มันก็เกือบฟั่ม
โอ้อันตรายใช่ไหม
นิดๆใช่พี่เลยเปลี่ยนเป็นเพลาลอยเลย
ซึ่งเราหันมาใช้เพลาลอยเราจะมั่นใจกว่า
ใช่พี่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ชุดหลังนี่หมดไปประมาณเท่าไหร่เพลาลอย
ชุด
แล้วก็ยางโช้คแหนบอะไรของเราเนี่ยชุดหลังที่เราทำมา
มันผม ทำหลายรอบด้วยแล้วมัน
ทีละเล็กทีละน้อยนะ
ที่เล็กๆทีละน้อยพี่
30,000กว่าอยู่ไหม
น่าจะอยู่ประมาณ3-4เนี่ยประมาณเนี้ยพี่
ประมาณ3 หรือ 40,000เนาะ
ครับเพราะว่ามันทำเรื่อยๆอะพี่
คันนี้ใช้ยาง14นะครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่เลือกใช้15ล่ะ
มัน
หรือว่าเราพอ
รถ พอแล้วพี่แล้วรถมันตัวเล็กด้วยไงแล้วทีนี้ไปใส่ใหญ่เกินนั้นมันไม่โอเคมันดูไม่โอเคไง
ถ้าเราใส่ล้อใหญ่เครื่องเราต้องมาจัดเครื่องเราต้องแรงดีใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าแรงไม่เยอะเกินเราก็ใช้แค่ล้อ14 มันก็ไหวเปลี่ยนยางตามอายุไขเนาะ
ใช่พี่ ครับ ครับ ครับ
ล้อหลังเติมลมเท่าไหร่
ผมเติมอยู่130พี่
130
ครับ
จัดหนักได้เลยคือ 4 ตัน5ตันเราก็ใช้ลมแค่นี้
ดักได้เลยครับพร้อม ได้เลยครับพี่
อ๋อมีใครๆหลายคนถามนะครับบางทีอยากรู้นะว่าล้อหลังเนี่ยเขาเติมลมประมาณเท่าไหร่เขาจะเติมกันอยู่ประมาณ130 135ถึง140ก็แล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็เติม130คนก็135คนก็140ก็มีส่วนล้อหน้าเป็นล้อ 18ข้างหน้าโหลดยังไงอ่ะ
18พี่ เป็น torsion bar พี่ขันเอาเลยตามใจชอบ
อ๋อใช้ torsion bar โหลดเอาแล้วโช้คนี่เปลี่ยนไหม
ใช่พี่ โช้คเปลี่ยนพี่
เพราะว่ารุ่นนี้ยังเป็น torsion bar
ใช่พี่
อ๋อเราก็สามารถโหลดปรับแต่งให้ได้ตามต้องการเลย
ได้พี่ ครับ
แต่ดูแล้วข้างหน้าก็ยังแลเชิดเชิดฝาข้างหลังหน่อยนะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้คือหน้าต้องเชิด
ใช่พี่
<laughs> หลังต้องต่ำ
ตามเทรนพี่
คันนี้เวลาที่วิ่งจริงๆผมเคยเห็นใส่ทุเรียนวิ่ง
ใช่ครับ
แรงน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย
พอไปได้พี่
เวลาขับมันเป็นยังไงมั่ง feel ที่เราขับตอนเราทำเซตสายย่อแบบเนี้ย
มันก็จะนึบๆนิดนึงพี่
กระแทกไหม
มันก็ไม่ถึงกระแทกพี่
ถ้าพูดถึงรถหนัก feel รถหนัก
มันก็ไม่ถึงกระแทก แต่ก็ไม่ถึงกระนิ่ม มันอยู่ที่เราด้วยพี่ความชอบพี่
เพราะว่าแต่ละคนนี่ feel อรรถรสในการใช้รถเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
บางคนนั่งแบบจะไม่ติดเลยแต่เขาบอกว่าขับได้
ครับโดดไปเลยพี่
แต่บางคนบอกว่าขับนิ่มๆแต่อีกคนนึงบอกโอ้ยนิ่มๆไม่เอาย้วยๆไม่เอาอันตรายใช่ไหม
ไม่เอาใช่พี่ใช่ครับ
มันอยู่ที่ feel คนขับเนาะ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอชุดช่วงล่างของเราเนี่ยชุดที่เราทำย่อมาเนี่ยเวลารถเบาเราเนี่ยแข็งไหม
ครับ มันก็ อยากย่อมันต้องมาคู่กับคำว่าลำบากพี่
<laughs> นะก็คือถ้าสไตล์สายย่อของเราเนี่ยก็คือเราต้องทำใจ
ครับ ครับ
คือเพราะว่าแหนบชุดบนของเราเนี่ยมันนั่งอยู่กับแหนบชุดล่างเลย
ใช่ครับ
ด้วยรถอรรถรสของรถเปล่ามันอาจจะแข็งนิดนึง
ใช่ครับ
ทีนี้เราต้องกินนอนอยู่กับรถ
ครับ
เมื่อคืนเห็นนอนอยู่ที่นี่
ครับ
ลำบากไหมชีวิต
มันก็ ไม่ลำมันถามว่าลำบากไหมก็ไม่เท่าไหร่อะพี่มันก็สนุกดีนะ
เราชอบ
ใช่พี่
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
ผมอยู่เชียงใหม่ครับ
มาวิ่งงานอยู่ที่จันทบุรี
ครับเป็นงานตัวเองพี่ทำขายเอง
เรามาซื้อแล้วก็ขายเอง
ใช่พี่
โอ้ก็ดีนี่นะอายุยังน้อยแล้วก็สามารถมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ก็ถือว่าดีนะถือว่าเก่งนะครับปกติก็คือจะนอนหลังรถ
ครับ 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 ใช่พี่บางที่ก็หน้าบ้างหลังบ้างแล้วแต่อากาศพี่
ถ้าฝนตกเราก็นอนหน้ารถเอา
ใช่พี่
ถ้าเราไม่มีที่จอดดีๆนะแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็แฝนเปอยู่หลังรถเลยแล้วใช้ไอ้ซอฟเวลอะไรฉีด
ครับ ใช่พี่ ไม่มีแล้วพี่
<laughs> กันยุงเอาไหม
ผ้าห่มคลุมแล้วก็นอนเลย
เอ้ยไม่กลัวไข้เลือดออกเหรอ เออแน่นอนจริงๆนะฮะคันนี้นะครับสวยกระจกอย่างนี้พูดถึงตามหลักที่ขับอยู่นี่ชินแล้วหรือยังคือ
ชินแล้วพี่
มันก็มองปกติใช่ไหม
ใช่ปกติมันนี่เลยแต่ใส่ที่แรกๆก็นี่มีแยงๆอยู่กลัวครับหลอกตาอยู่
อืม หลอกตา อ๋อก็เท่าว่าเครื่องยนต์เราปรับแต่งมาแล้วก็ใส่ชุดเพลาลอยล้อหลังมาคันเนี้ย สรุปแล้วเบ็ดเสร็จเราหมดไปประมาณเท่าไหร่เฉพาะ ปรับแต่งด้วยแล้วรวมตัวรถไปเลยเนี่ย
น่าจะแสนกว่า
150,000 อยู่ไหม
น่าจะไม่อยู่พี่
170,000
ประมาณ170,000 180,000
คันนี้ซื้อมา170,000ใช้คุ้มแล้วหรือยังเนี่ยคืนทุนแล้วหรือยัง
คืนทุนแล้วพี่
กี่ปีแล้วนะ
2 ปีพี่2 ปี
2 ปี170,000คืนทุนแล้วทีนี้เราอยากจะถามนะฮะ มีใครๆหลายคนอาจจะสงสัยแล้วก็อยากจะรู้นะทำไมเขาเล่นรถรุ่นใหม่ๆกันทำไมถึงเล่นรถรุ่นเก่านิดนึงเพราะอะไร
มันเป็นความชอบพี่แล้วทีนี้ เราไม่ได้อยากจะวิ่งแบบเอาเป็นเอาตายพี่
อืม
เพราะว่าเราชอบเราก็วิ่งบ้างทำสวนบ้างพี่
อ๋อคล้ายๆว่าเราได้งานตัวเองด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่ต้องไปรับจ้างแบบว่าด่วนทำเวลาหรือใส่เยอะแบกหนักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่พี่ ครับ ใช่พี่ เราไม่ต้องวิ่งเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นพี่
อ๋อเราก็เลย
เราอยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็อยู่บ้านเข้าสวนแค่นั้นพี่
อ๋อ ครับ อืมคล้ายๆว่างานของเราเองมันสามารถเลือก limit ได้
ใช่พี่ครับ
เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องใช้รถใหม่
ครับ
แต่เห็นว่าไปจองรถใหม่ไว้แล้วด้วย
<laughs> เจ้า
อ่าก็คืออยากได้ใหม่คันหนึ่งเนาะ
ใช่พี่
เพื่อความมั่นใจนะเพราะว่า
แบ่งเหมือนแบบแบ่งเบาภาระ
คันนี้ก็ถือว่าลอยลำแล้วพูดง่ายๆ
ลอยแล้วพี่
โอ้สบายเลยซื้อรถมาปรับแต่งรวมแล้วประมาณแค่170,000หาเงินได้2 ปีคืนทุนเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เป็นแนวทางของคนที่เขาเลือกรถรุ่นเก่าเอามาใช้งานแต่ถามว่าทุกวันนี้ตั้งแต่ซื้อมาเครื่องยนต์มันเคยมีปัญหาไหม
ไม่เคยมีนะพี่ แต่ ตอนที่แล้วผม ใส่ เป็นผลไม้รวมขึ้นเหนือ ท่อขาดเลยพี่ท่ออินเตอร์ขาด
อ๋อคือความบูทแรงอัดมันเกินหรือเปล่ามันถึงแตก
ผมก็ไม่แน่ใจมันน่าจะเครื่องมัน เวลาเครื่องมันโยกพี่มันจับ อยู่มันไม่
อ๋อเครื่องเรามันสั่น
นี่ไงมันไม่ให้ตัวพี่
อืมเครื่องมันสั่นเหรอ
ครับ
มันเป็นเพราะอะไรอ่ะมันสั่น
มันก็ถ้าว่ายังเครื่องเวลาเราเข้าโค้งเนี่ยเครื่องมันจะองศามันจะไปไงพี่
อืม
แล้วทีนี้เราเหมือนแบบยึดให้มันตายตัว
ครับ
มันจะไม่มีแบบ
อ๋อเราใช้วิธีการยึดแบบตายตัวมันก็เลย
ใช่ ใช่
ดึงเครื่องไว้ด้วยอ๋อ
ครับผมก็เลยให้เขาตัดแล้วก็ทำท่อยางอีกทีหนึ่ง
อ๋อมันจะได้นิ่มหน่อยให้ตัวได้
ครับ ใช่พี่ ครับ
อ๋อเครื่องเดิมเลย
เดิมเดิมเลยพี่
ยังไหวอยู่
ไหว
ซื้อมาตอนแรกมันวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่เข็มไมล์
เข็มมาอยู่ประมาณ82,000พี่
อืม
เพราะว่าเฮียแกไม่ค่อยได้ใช้เลยเจ้าของรถคนเก่านะพี่
เขาเกิดปีอะไรเนี่ยคันนี้
ตอนนี้ตัวนี้เป็น ใน เล่มเขาบอก 2001พี่ปี2001
ในเล่มประมาณปี 2001
ครับ
โอ้ เอาเรื่องฮะ
20 กว่าปีแล้ว
หลายปีเหมือนกัน ท่อใช้ของอะไรครับเนี่ย
ท่อสร้างเลยพี่
งานสร้างเอาเองเลย
งานสร้างให้พวกพี่ๆเขาทำให้พี่ ไม่มีแบรนด์
ทีนี้ผมขอถามนิดนึงเนาะ เคยเห็นผมในช่อง YouTube ไหม
ผมเห็นพี่
เห็นตั้งแต่นานเท่าไหร่ละ
ผมเริ่มเห็นพี่ตั้งแต่พี่นู่นเนี่ยประกวดไอ้กระบะบรรทุกหนักอะพี่
ก็เป็นซุปเปอร์สตาร์รถรั้ว
ใช่ตอนพี่เนี่ย
ครับผมคือเคยเห็นผมนานแล้วในโลกโซเชียลเนาะ
ใช่พี่
แล้วก็ดูคลิปผมอยู่ด้วย
ครับ
เราเคยเจอกันที่จันทบุรีปีที่แล้วเจอผมไหม
ครับ ปีที่แล้วผมเจอพี่แต่พี่ไม่เจอผม
อ้าวเหรอเป็นไงฮะ วุ่น
เพราะว่ามัน
ผมวุ่นไง
วุ่นกันนะพี่ครับ
อ๋อปีที่แล้วก็มาที่นี่ด้วยเราจะมาที่จันทร์ทุกๆปี
ครับแต่เป็นพี่แล้วเป็น ครับปีแล้วเป็นพอเดิมอยู่เลยมาจันทร์
อ๋อ
ครับ
ก็เท่าว่าเราก็จะมาทุกๆปี
ครับ
เดี๋ยวเสร็จจากหน้าจันทบุรีจากตรงนี้แล้ว เราจะต้องกลับไปที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
แถวเชียงใหม่เราไปวิ่งอะไรอ่ะ
อยู่แถวบ้านก็วิ่งลำไยพี่เป็นผักผลไม้ธรรมดาครับตามฤดูกาลเหมือนกันครับ
รายได้พอได้ไหมที่อยู่
ก็
ที่นู่น
พอได้พี่ พอมีเก็บ
สมมุติว่า1 ปีเริ่มต้นตั้งแต่มกรากุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยลองไล่ให้ดูที่ว่า1 ปีเนี่ยเราวิ่งที่ไหนบ้าง
ก็ ถ้าจะเปรียบเทียบก็กรกฎาพี่กรกฎาถึงกุมภาก็เป็นลำไยครับ
กรกฎาถึงกุมภาเป็นลำไยลำไยก็คือวิ่งทางบ้านเราเชียงใหม่เนาะ
ครับ มันจะ ใช่ ใช่ครับ มันก็ไม่ถึงกับวิ่งจัดมันก็พอไปได้มันจะมีหนักเป็นช่วงเป็นช่วงพี่
แล้วหลังจากกุมภาเสร็จ
แล้วก็ลงมาจันทร์
ย้ายลงมาอยู่หน้าจันทร์อีก
ครับก็ทำของตัวเอง
โอ้
เราไม่ได้ซื้อเยอะขายเยอะแต่เราอาศัยแบบ เราขายส่งไม่ขายปลีกอย่างเดียวพี่ มันก็ได้กำไรอยู่
วิ่งงานตัวเองด้วยแล้วก็ ค้าขายด้วยนะฮะ
ครับ
ชีวิตที่อยู่กับรถการหาเงินที่อยู่กับรถ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่พอเลี้ยงตัวได้
ครับ
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว
ผม ย่าง23แล้วครับ
โอ้โหอายุ23เอง ถือว่าสุดยอดเลยนะยังวัยรุ่นอยู่
ครับ ครับ
ทำไมถึงมาชอบในแนวสไตล์สายรถคอกนี่ล่ะ
มัน เห็นครับพี่ตอนเด็กๆตอนนั้นเห็นเขาแถวบ้านผมนะบรรทุกกระหล่ำ ชอบพี่ ว่าส่วนตัวชอบรถอยู่แล้ว
คือใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่างั้นเห็นรถคอกวิ่งแถวบ้านโอ้ยสักวันเราต้องมี
ใช่ ผมตอนนั้นผมเริ่มจริงๆอยู่ม.4 พี่
ครับ
เลิกเรียนแล้วไปหาพวกพี่ๆเขาหาประสบการณ์ไปดูเขา
อ่า ครับ
ทีนี้ปุ๊บผมมีดากอนแคบกัน
อ๋อ อ่า
เลยลองทำเสร็จแล้วก็เย็นๆเราก็ไปทอยทุเรียนเฮ้ยทอยลำไย
อ๋อ ทอลำไย
ทอยลำไยเสร็จปั๊บ เข้าบ้านประมาณตี 2มานอน9 โมงเช้าไปโรงเรียนเป็นแบบเนี้ยพี่
โอ้โห อ่า
มันชอบด้วยพี่
คือเรามีพื้นฐานในการชอบแล้วเราก็เคยไป
ครับ
สัมผัสแล้ว
ใช่พี่
มันก็เลยบอกกับตัวเองว่าเราก็เฮ้ยสักวันเราต้องมีให้ได้
ใช่พี่
คันนี้ก็ถ้าว่าซื้อเป็นคันแรกเลยไหมที่เป็นรถคอก
ถ้าเป็นรถคอกคันนี้คันที่สองครับ
คันที่สอง
ครับ
คันแรกก็เคยซื้อมาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่รอด
มันไปไม่รอดพี่
ช่วงนั้นมันไม่ดีหรือยังไง
มัน เราไปซื้อรถมือสองพี่
มันเกเรเหรอ
มันเกเร
อ๋อวิ่งมา
แล้วบางทีเราไปโดน
ซ่อมไปอย่างเงี้ย
เราไปวิ่งงานคิวเงี้ยเราโดนงานด่วนเงี้ยพี่
อ๋อพอรถเกเร
ใช่ก็
ก็เลยแย่
แย่เลยพี่ผมก็เลยพักไปแล้วก็ไป อยู่บ้านขับพงลงหกล้อรถดีเนี่ย
อืม
แต่นี่พอผมมาพ่อผมมาเจอคันนี้ผมก็เลยถามว่าจะเอาไหมผมก็เอาก็จับเลยพี่
อ๋อ
เอาไปวิ่งแถวบ้าน
ก็เท่าว่ารถเนี่ยเวลาเราซื้อเราก็ต้องเลือกดูให้ดีด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คันนี้ที่ซื้อมาเมื่อก่อนนี่เขาเอาไว้ใช้งานอะไรเจ้าของเก่าเขาเนี่ย
เขาวิ่งในสวนพี่
อ๋อก็เท่าว่าเป็นแบบเก่าเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเลย
เดิมๆเลยพี่ ไม่มีแล้วเป็นคอกเลดเตี้ยธรรมดาครับ
อ๋อเหรอ อ๋อถือว่าจับมาได้ถูกด้วยแล้วก็ทุกวันนี้ก็หาเงินได้คุ้มแล้วด้วย
ครับ
ปรับแต่ง รวมตัวรถแล้ว170,000ซื้อรถรุ่นเก่านิดนึงเอามาปรับแต่งแล้วก็วิ่งงานได้ตามปกติหาเงินได้ตามปกติ2 ปีคืนทุนสไตล์สายรถเก่าเริ่มมาแล้วนะครับมีหลายคนที่ดูคลิปอยู่นะฮะแล้วก็หลายคลิปแล้วด้วยที่เป็น D4D เอ่ย จะเป็นฟรอนเทียเอ่ย แล้วก็จะมีไมตี้ด้วยนะครับนะฮะมี Mitsubishi L200 ก็มี จะเป็นรถรุ่นเก่าๆนี่ตอนนี้กระแสเริ่มมาแรงเพราะว่าการลงทุนมันน้อย
ใช่พี่
จริงๆผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าลงทุนนิดเดียวไง
ครับ
แล้วเราก็ได้คืนทุนเร็วนะ
ครับ
โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาแชร์ประสบการณ์กันขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ได้ครับครับครับพี่
เพื่อนๆครับเนี่ยรถนิสสันฟรอนเทียร์นะครับในการปรับแต่งก็ เบ็ดเสร็จแล้วก็ตกประมาณ 170,000หาเงินได้2 ปีคืนทุนน่าสนใจนะฝากชมด้วยครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ